โบท็อกวิธีเช็คโบท็อกว่าของจริงหรือของปลอม
โบท็อกเนี่ยปกติเนาะก็มีหลายยี่ห้อนะคะของเราใช้ S-Tox เนาะนาโบตาอัลเลอร์แกนโอ้โหเยอะยี่ห้อเยอะมากแต่ว่า1โบท็อกเนี่ยมันจะต้องแช่ตู้เย็นมาเก็บอุณหภูมินะคะ 2-8 องศาถ้าสมมุติว่าน้อยไปกว่านี้แบบ freeze มาเลยหรือร้อนไปกว่านี้โบท็อกไม่อยู่คือโบท็อกเนี่ยหรือ botulinum toxin ชื่อมันคือ toxin มันแปลว่าสารพิษแต่ว่าสารพิษตัวนี้เป็นสารดีผลิตมาจากตัวแบคทีเรียแบคทีเรียมันปล่อยตัว toxin ออกมาซึ่ง toxin ตัวเนี้ยเขาค้นพบมาว่ามันสามารถบล็อกการทำงานของกล้ามเนื้อได้อย่างเช่นอ่ะเรื่องผักโอ้โหขมวดคิ้วอย่างเงี้ยคือตัว
ทุกคน
toxin ตัวเนี้ยจะไปออกฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันคลายตัวมันก็เลยตึง
ตึง
ดังนั้นเนี่ยตัวโบท็อกเวลามานะคะมันก็จะเคลือบมาอยู่ที่ก้นขวดนิดเดียวบางๆนิดเดียวเองไม่ใช่น้ำนะมาจริงๆแล้วมันจะเป็นผงแห้งเลยเคลือบอยู่ก้นขวดพอเสร็จแล้วปุ๊บเวลาที่เราจะใช้อะค่ะเราก็เอาออกมาเนาะแล้วเราก็ผสมน้ำเกลือมันก็จะมีความเข้มข้นมาตรฐานว่าเราควรจะเข้มข้นประมาณเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมฉีดหน้าก็จะผสมประมาณนึงฉีด lifting ก็ประมาณนึงฉีดคอก็อีกประมาณนึงรักแร้อะไรเงี้ยก็อีกประมาณนึงนะคะถ้าผสมจางเกินมันก็ไม่ได้ผลหรือได้ผลแบบสั้นๆแล้วมันก็อยู่ไม่นานหรือผสมเข้มข้นเกินไปก็จะแข็งเกินแล้วก็เปลืองยาดังนั้นเราต้องฉีดพอดีพอดีเจอจางไปก็ไม่ได้นะพวกเนี้ยคือถ้าเราแบบฉีดแบบเจอจางบ่อยๆอะค่ะแล้วฉีดถี่มันก็จะกระตุ้นการดื้อยาได้ปกติก็คือ 3-4 เดือนครั้งหนึ่งไม่ถี่กว่า1เดือนทุกครั้งที่เราฉีดมันก็จะกระตุ้นมันเป็น toxin เนาะฉีดเข้าไปปุ๊บร่างกายเรา detect ว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมแล้วก็สร้างเขาเรียกแอนติบอดีหรือว่าตัวภูมิคุ้มกันขึ้นมาถ้าสมมติว่ามันโดนกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นบ่อยๆอะค่ะมันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยจดจำว่าอันนี้เป็นสิ่งแปลกปลอมเนาะแล้วครั้งต่อไปที่มันมามันก็รีบทำลายปึ้งก็เลยไม่เห็นผลดังนั้นเนี่ยต้องฉีดแบบปริมาณที่พอดีเหมาะสมความถี่ระยะห่างที่เหมาะสมนะคะก็ประมาณ 3-4 เดือนนี่แหละก็จะหมดฤทธิ์โบท็อกอยากให้ริ้วรอยมันกลับมาเยอะอันนี้คือ
อ่า
100% ถูกไหมเราฉีดปุ๊บตึงถูกไหมคะเราก็กลับมาสักประมาณ 80-90% แล้วก็ถึงมาฉีดได้
อ๋อ
หรือความตึงมันเริ่มหายไปที่
อย่างนี้นี่เอง
3-4 เดือนนะคะก็กลับมาฉีดได้เลยไม่ใช่แบบรอจนกลับมา
อ๋อ
100% แล้วมาฉีดใหม่ไม่ได้โบท็อกเนี่ยฉีดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดริ้วรอยถาวรดังนั้นเนี่ยยังไงแล้วก็ใครที่ไม่เคยทำอะไรเลยเราแนะนำตัวนี้เป็นตัวแรกเลยค่ะคำถามว่าเช็คยังไงใช่ไหม
ไม่ได้ ใช่
เธอรู้ไหมที่มาเป็นหลอดๆใช่ไหมเราไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาผสมน้ำเกลือเยอะมากน้อยแค่ไหนหรือในหลอดนะอาจจะมีน้ำเกลือก็ได้
น่ากลัวมากทุกคน
เนี่ยอันนี้แบบที่มีโบท็อกผสมแล้วกับน้ำเกลือเฉยตึงๆดูออกไหมคะทุกคน
นี่อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ก็คือเราไม่มีทางรู้เลยว่าที่จริงในหลอดนั้นนะมีตัว toxin เนี่ยอยู่มากน้อยแค่ไหนก็ต้อง1เลือกคลินิกที่ดูเชื่อถือได้ใช้ยาแท้สแกนกล่องแต่มีแต่อีกแล
มีแต่อีก้แล้วทุกคน
ว เธอรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้มัน advance มากมันทำปลอมมาได้จ้าสแกนก็ปลอมได้
น่ากลัวมากโลกนี้
เอ อจริงๆวงการเนี้ยแบบโหมีเรื่องให้พูดเยอะอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูนะของ S Talk นะคะสแกนปุ๊บมันก็จะขึ้นปุ๊บแบบนี้อ่ะมันก็จะต้องดูสีดูล็อตดูวันหมดอายุต่างๆเนาะว่าแบบมันตรงกันไหมใช่ไหมคะแล้วก็สามารถโทรไปเช็คที่บริษัทได้หรือว่าเช็คในเว็บเพจบริษัทก็ได้ว่าคลินิกของเราเนี่ยใช้ยาจากบริษัทเขานะเป็นของแท้นะคะอีกอันนึงแบบอันนี้คลินิกเราไม่มีเนาะแต่ว่าโอ้โหมีคนมาถามเยอะมากฉ่ำมา
นี่สแกนตรงนี้นะคะ โอ้โห ตัวท็อป
ก นี่เธอดูอันนี้เป็นขวด100 unit 100 unit นี้กับ200 unit นะอ่ะดูดิขวดแบบแทบไม่ต่างกันเลยนะคะอาหารหันมาดูสแกนกันดีกว่าเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะ เหมือนกันมากเลยค่ะพี่หมอ
ถ้าดูเผินๆเนี่ยคือเหมือนกันมากเห็นไหมแต่อะไรแต่อีกแล้วเห็นความสีแตกต่างปะ
ใช่ทุกคนสีแตกต่างจริงๆ
และอะไรอีกสติ๊กเกอร์มันเป็นไงว่าข้างใน
สติ๊กเกอร์ อันนี้มีลายน้ำ
อันนี้มีไหม
อันนี้ไม่มีลายน้ำทุกคนน่าตกใจมากแต่ถ้าดูเผินๆเหมือนกันเลย
กล่องแทบจะเหมือนกันเลยนะคะอ่ะแล้วลองสแกนดูนะ
กล่องนี้นะคะ
เขาบอกว่าหมายเลขอันนี้ขออภัยท่านใช้สิทธิ์ตรวจสอบ QR code เกินจำนวนครั้งที่กำหนดแล้วคือมันกล่องนี้มันสแกนมาหลายทีแล้วเนาะมันจะขึ้นแบบนี้เลยถ้าของแท้ว่าอ่ะคุณสแกนเยอะแล้วดูเว็บไซต์อะไร qr.checknow.org นะคะบริษัทมันธนามาร์เก็ตติ้งเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้อ่ะแล้วก็ลองอีกอันหนึ่งอีกกล่องหนึ่ง
กล่องสีแดงนะคะทุกคน
คือแดงกับดำเนี่ยไม่ต่างกันนะคือหมายถึงว่าคือดำเนี่ยคือ100 unit แดงคือ200 unit
กล่องใช่
พอดีมีตัวอย่างมาแค่แบบนี้
เห็นไหมคะ
เจออะไรคะเห็นอะไรเอ่ยดูซิ
เห็นความต่างชัดเจน
เขียนว่าอะไรบ้าง
เห็นว่า
เริ่มจากเว็บไซต์เขียนว่าอะไร
ดู dot เมื่อกี้ .org นี้ .com
นาโบตะ qr code blogspot.com
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้วก็กลับมาดูนาโบตะอันนี้มันเป็นยาเป็นของแท้มันเขียนเลยนะ ครั้งที่เช็ค total เช็ค1 ครั้งทั้งที่อันเนี้ยมันสแกนมาหลายรอบแล้วคือสีไม่เกี่ยวนะแต่ว่าหมายถึงว่าเนี่ยสติกเกอร์แบบเนี้ยกล่องแบบเนี้ยปลอมคือเธอจะสแกนเป็น100
หนึ่ง
ครั้งก็ยังขึ้น
หนึ่ง
ครั้งที่1วันที่มันเก่งด้วยนะมันขึ้นวันที่วันนี้ด้วยนะเวลาก็ตอนนี้ด้วยนะแล้วก็บอกไปวันผลิตมันหมดอายุมันเก่งปะล่ะ
สุดๆ
ผลิต 2023 หมดอายุ 2026 นำเข้าโดยมันธนามาร์เก็ตติ้งเหมือนกันเป๊ะแต่อะไร1คือเว็บไซต์ไม่ใช่2คือลองสแกนอีกรอบมันก็ได้มันก็จะขึ้น1 ครั้ง
เป๊ะ หนึ่ง โลกนี้น่ากลัวมากทุกคนต้องเช็คดีๆหรือไม่ก็โทรหาบริษัทเลย
ว่าคลินิกเนี่ยใช่ของแท้หรือเปล่าใช่ไหมหรือว่าเนี่ยดูจากเว็บไซต์ที่หมอบอกค่ะแล้วก็ลองสแกนอีกรอบหนึ่ง
ถ้าขึ้นหนึ่งอีกแสดงว่านี่ปลอม
ปลอมชัวร์คนระวังสุดๆโอเควันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันนะทุกคน
นะคะ ใช่ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หมอมากนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องดีๆครั้งหน้าเราจะมาแฉเราจะมาพูดเรื่องอะไร
คอยติดตามนะคะ
คอยติดตามนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ไปก่อนนะ